สนามเนี่ยพวกเราเก่ง
ผมเพิ่งเคยเล่นกับคุณครั้งแรก
อ้าวลืม
แกจะบอกว่าแกเหล่งคนเดียวไม่ได้ ฉันกับปุกกี้ก็ฝึกมาเหมือนกัน
ฉันไม่เคยฝึกกับแก
เนี่ย มันก็เป็นซะอย่างเงี้ย
พร้อมนะสองทีม
พร้อม
สามสองหนึ่งโกชู
มามามา
เหลือของใครเหลือของใครเหลือของฉัน เย้
เฮ้ย เราแพ้ได้ไง ของมันตัวเล็กไม่น่าเชื่อ
คุณหลบไปหลบไป โอ้กระจอกจริงนะไม่เลยผสม ไปนั่งดูไป
อืมพวกเราเก็บไปแล้ว เปลี่ยนสีไหม
อืม เปลี่ยนดีกว่า
สามสองหนึ่ง go shoot
มาสิอ้าวออกสนามไปตัวนึงเรียบ อ้าวออกสนามไปตัวนึงเรียบร้อยผมชนะ